สวัสดีครับผมอาจารย์เจี๊ยบโมบายทีมนะครับวิทยากรสอนซ่อมมือถือนะครับวันนี้นะครับผมมีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆนะครับผมได้ทำการนะครับเปิดกลุ่ม นะครับการเรียนการสอนนะครับคือกลุ่มชี้จุดแก้อาการเสียต่างๆของโทรศัพท์มือถือนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Android นะครับซึ่งปกติแล้วนะครับกลุ่มนี้จะมีค่าเรียนอยู่ที่ประมาณ 2,999 บาทนะครับต่อ 1 ปีนะครับวันนี้นะครับ ลดเหลือ 1,000 บาทตลอดชีพ นะครับรับรองว่าถ้าท่านได้เข้ามานะครับ เรียนรู้นะครับกับเนื้อหาที่ผมทำเป็นคลิปวิดีโอไว้ นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งจะทำให้เรื่อยๆ คลิปพวกนี้นะครับเป็นคลิปการซ่อมเครื่องนะครับ จนติด ตั้งแต่ได้รับเครื่องมาเลยนะครับเป็นคลิปวิดีโอ นะครับแนวทางการซ่อม วิธีการแก้วิธีการวิเคราะห์นะครับเป็นรูปแบบคลิปวิดีโอจนจบเนื้องานนะครับซึ่งผมก็เป็นคลิปที่ไม่เคย ไม่ใช่การตัดต่อไม่ใช่การแบบว่ามานั่งเฟกนะครับเป็นการเจองานจริงๆแล้วก็ซ่อมเลยอัดคลิปเลยซ่อมเลยเพราะคือเพื่อนๆจะเห็นการซ่อมนะครับทั้งแนวทางทั้งหลักการวิเคราะห์ทั้งวิธีการวัดวิธีการยกนะครับซึ่งผมคิดว่านะครับเป็นร้อยคลิปแบบนี้นะครับก็จะทำให้ท่านนะครับสามารถที่จะเข้าใจและเห็นแนวทางการซ่อมไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Android นะครับย้ำนะครับว่าเป็นคลิปที่เริ่มซ่อมไม่มีการเตรียมไม่มีการรู้ว่าอะไรเสีย แต่ท่านจะรู้ไปพร้อมๆกับผมว่าถ้าเจออาการแบบนี้ เจอเครื่องแบบนี้เช็คยังไงซ่อมยังไงนะครับจนจบงานและจุดไหนเป็นจุดจบงาน นะครับซึ่งก็ได้รับผลตอบรับเป็นอันดีมากนะครับสมาชิกเกือบ300กว่าชีวิตนะครับที่จะเข้ามาในกลุ่มนี้ นะครับทั้งเก่าและใหม่นะครับตอนนี้ก็300กว่านะครับก็ จริงแล้วนะครับความคิดเห็นนะครับก็คือ ถามคนที่เข้าไปนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่กับคอมเมนต์มาให้ว่า ถามว่าคุ้มไหมนะครับโดยส่วนตัวบอกคุ้มสุดครับอาจารย์กลุ่มที่ช่างหลายคนตามหาผมก็คิดว่าผลงานที่ผมสร้างมา น่าจะมีประโยชน์มากๆๆๆๆนะครับทั้งแนวทางทั้งการวิเคราะห์แบบนี้นะครับจะทำให้ท่านเข้าใจหลักการซ่อมนะครับได้รวดเร็วขึ้น นะครับและสามารถที่จะเอาไปต่อยอดนะครับในความคิดหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับหลายท่านนะครับให้คอมเมนต์นะครับก็ถือขอบคุณมากๆเลยนะครับต้องบอกว่าละเอียดกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับที่จับมือทำนะครับเกินคุณครับนะครับได้แนวทางให้ iPhone และ Android เลยครับจบงานนะครับโอเคนั่นคือสิ่งที่ผมตั้งใจจะทำให้กับท่าน ที่เข้ามาเป็นสมาชิกนะครับวันนี้นะครับ เพียงแค่ 1,000 บาทเองนะครับ สามารถโอนนะครับเลขบัญชีผมทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ ส่งคลิปมาทางข้อความส่วนตัวผมได้เลยนะครับ หวังว่านะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆช่างไม่มากก็น้อยครับสำหรับช่างซ่อมมือถือนะครับ ย้ำนะครับว่า 1,000 บาทเองครับเป็นแนวทางของ iPhone และ Android ไม่ได้แบ่งนะครับ คือพูดตรงๆนะครับ เครื่องมาหน้าร้านยังไง ซ่อมให้ดูเป็นคลิปวิดีโอนะครับ สอนการซ่อมเป็นคลิปตั้งแต่แกะเครื่องตั้งแต่ขั้นตอนการเช็คเครื่องแกะเครื่องซ่อมดูนะครับ ซ่อมให้วิเคราะห์ให้วัดให้จบจนจบงานเลยนะครับ ทุกๆเครื่องเลยทีเดียวครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะสนใจและรีบตัดสินใจเข้ามาในกลุ่มนะครับ ก่อนที่จะปรับราคาขึ้นนะครับ รีบตัดสินใจก่อนนะจ๊ะช้าเจอของแพงในวันหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า